วันนี้มีวิดีโอที่เคยไปเที่ยวทางเหนือสุดของประเทศเดนมาร์กมาให้ดูนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูวิดีโอ แล้วก็จะมาดูกันว่าเดนมาร์กอยู่ตรงจุดไหนของโลกนะคะ จาก Google Map นะคะ อันนี้คือประเทศเดนมาร์กนะคะ จุดที่ mark ไว้ พอดี mark บ้านไว้ มันก็เลยโชว์รูปบ้านมานะคะ จะเห็นว่าทางด้านเหนือก็จะติดกับประเทศนอร์เวย์ แล้วก็สวีเดนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือประเทศอังกฤษนะคะ เดนมาร์กมีแผ่นดินแผ่นดินที่ติดกับประเทศเยอรมนีนะคะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูอีกที ดูภาพรวมๆในในมุมที่กว้างไปก่อนนะคะ อันนี้ก็ไอไอซ์แลนด์นะคะ เกาะไอซ์แลนด์ ส่วนอันนี้ก็เกาะกรีนแลนด์ ซึ่งหนาวมาก ทางด้านนี้ก็จะเป็นสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ด้านบนนี้เป็นแคนาดา ด้านล่างก็จะเป็นเอ่ออเมริกาใต้นะคะ ซึ่งมีประเทศเวเนซุเอลา แล้วก็บราซิล เอาคร่าวๆนะคะ ส่วนประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะคะ ประเทศไทย ประเทศไทยอยู่ตรงนี้ เราจะเห็นว่าประเทศไทยอยู่ตรงนี้ และเดนมาร์กอยู่ตรงนี้ ไม่ไกลกันเลยเนาะ ถ้าดูจากแผนที่โลกว่าไปนั่น ทีนี้จะมาขยายในส่วนของประเทศเดนมาร์กอย่างเดียวนะคะ เมื่อขยายมาแล้วเดนมาร์กก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ นี่คือเดนมาร์ก เราจะไปทางเหนือสุดที่เป็นยอดแหลมๆนี้นะคะ เดี๋ยวขยายให้ดู เราไปจุดนี้กันเลยนะคะ ก็คือสามีขับรถจากบ้าน แล้วก็เราไปจอดรถกันตรงที่จอดรถบริเวณนี้นะคะ นี่ที่จอดรถ แล้วเราก็ หลังจากจอดรถเราก็เดิน เดินผ่านตรงนี้นะคะ เป็นบังเกอร์หรือที่หลบภัยขนาดใหญ่ หลุม ไม่ใช่หลุมอะค่ะ เป็นบังเกอร์ที่สำหรับหลบภัยสมัยที่เกิดสงครามโลก แล้วก็เดินเลาะริมหาดไป เนี่ยค่ะ เป็นชายหาดยาวไปเลย แล้วก็ เราก็มายืนกันตรงจุดนี้นะคะ ปลายแหลมตรงนี้ หลายคนต้องการมาที่นี่นะคะ เพื่อที่จะมาดู เพราะว่าสำคัญก็คือน้ำทะเลจากทะเลเหนือเนี่ยนะคะ มันก็จะไหลมาทางนี้ แล้วก็ทะเลอีกชื่อหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้ว ขอโทษที มันก็จะไหลขึ้นทางนี้ สองของทะเลเนี่ยไหลมาบรรจบกันที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมีวิดีโอให้ดู ไปดูวิดีโอกันเลยนะคะ อธิบายเพิ่มในชื่อของทะเลนะคะ ทะเลทางฝั่งซ้ายมือชื่อทะเลสแกรัก และทะเลฝั่งทางด้านขวามือถ้าเรามองเข้าไปนะคะ ชื่อทะเลแคทติเกต สองทะเลเนี่ยไหลมาบรรจบกันที่ปลายแหลมของแผ่นดินทางเหนือสุดของประเทศเดนมาร์กนะคะ แล้วก็ไหลลงสู่อ่าวเบงกอล เมื่อเราไปถึงนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะมีแมวน้ำนะคะ อันนี้เป็นแมวน้ำจากธรรมชาติเลยนะคะ เขาก็จะมาเอ่อนอนเล่นแถวนี้นะคะ มันจะมีเครื่องหมายบอกนะคะว่าตรงจุดนี้เป็นจุดที่อันตรายมาก ถ้าไปตรงจุดนี้จริงๆเราจะเห็นพื้นทรายเนี่ยยื่นลงไปในน้ำทะเล บางคนก็อยากจะเดินเดินไปสัมผัสนะคะ ตรงจุดที่น้ำทะเลมันมาบรรจบกัน แต่ว่าเขาจะปิจะมีป้ายห้ามนะคะ ไม่ไม่ให้ไปเล่นน้ำทะเลแถวนี้ เพราะว่ามันเป็นอันตรายมากนะคะ น้ำมันจะแรงมาก ก็เราก็จะอยู่ห่างๆจากกลุ่มแมวน้ำนะคะ แล้วก็มองเขาดู มองดูเขาอยู่ห่างๆ หลังจากไปเที่ยวทางเหนือสุดตรงจุดนี้แล้วนะคะ เราก็ขับรถย้อนกันมาตรงจุดนี้นะคะ ซึ่งดิฉันเรียกเองว่ามันเป็นทะเลทรายขนาดใหญ่ เป็นทรายทั้งหมดเลยนะคะ ก็ไปดูภาพกันแล้วกัน